สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเป้ Vios Premium นะครับรถสวยเกรด A นะครับวันนี้รถสวยๆตัว high ตัวท็อปผมบอกเลยตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าปีหนึ่งนะครับบริษัทเราเนาะเรียกว่าตัวนี้เป็นตัวหายาก rare item เลยตัวท็อปนะครับท็อปสุดในรุ่นแล้วนะครับปี สิบเก้า นะครับ Vios ตัวนี้นะครับตัวท็อปตัว high นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมบอกเลยใครหาอยู่รีบเลยนะครับ คันนี้ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ มาดูครับนี่ตัวนี้ ตัวพิเศษหายากดูยังไงครับนี่ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime light guiding ไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีให้ครบสีเทาดำนะครับรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ รถมือเดียวสภาพไฟแดงไฟ daytime ไฟ light มีให้ครบใครหาอยู่รีบๆเลยนะครับผู้ชมครับผมบอกเลยใครช้าอดแน่นอนนะครับคันนี้ผมเห็นเองผมบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรน่าใช้อยากได้เลยนะครับยางกู๊ดเยียร์นะครับคู่หน้าได้มาเป็นดิสเบรกเรียบร้อยแม็กสวยๆเป็นใบใบพัดปัดเงา two-tone แบบนี้ช่วงล่างดีๆช่วงล่างเดิมเลยนะครับดูได้เลยนะครับรถยังไม่ล้างสภาพเพิ่งเข้าถ่ายให้ดูให้ได้เห็นเลยนะครับ ภาษีพรบเดี๋ยวต่อให้นะเดี๋ยวต่อให้กระจกนะครับ เก็บเสียงอย่างดีกระจกสองชั้น acoustic glass นะครับเป็นไฟฟ้าด้วยนะฟิล์มสี่สิบรอบคันติดมาเรียบร้อยพร้อมแล้วผมจับได้มาเป็นโครเมียมแบบนี้รถสวยน่าใช้ทุกคุ้มนะครับราคาถูกแบบนี้ ผมบอกเลยปกติต้องขาย สี่แสนกว่านะตัวท็อปตัวคันนี้นะครับ แล้วดูเซ็นเซอร์ถอยมีให้สองจุดนะครับ กล้องหลังมีให้นะครับสวยตรงปกราคาน่าใช้น่าครบเลยนะครับ รถสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับช่วงล่างดีๆช่วงล่างแน่นแล้วดูได้เลยสปงสปริงต่างท่อเดิมแท้นะครับเดิมแท้เลยรถสวยตรงปกราคาน่าครบนะครับ Smart Entry มีให้พร้อมครบแล้วนี่ครับปุ่มกดตรงนี้เลย มีให้ครบแล้วดูแล้วภายในนะเป็น two-tone สีดำดำบุนุ่มต่างกับสีแดงออกเลือดหมูเลือดหมูสวยมากๆครับโฉมสปอร์ตสปอร์ตน่าใช้ใครหาอยู่อย่าพลาดเด็ดขาด คันนี้ได้มาคือจะเป็น push start นะครับ push start กระจกไฟฟ้ามีให้นะครับมีให้นะ ที่สำคัญนะครับเบาะได้มาเป็นเบาะหนังแท้ๆด้วยนะครับเบาะหนังแท้ตัวใหม่นะครับตึงๆไม่เจ็บไม่ช้ำเลยนะครับรถหน่วยงานนะครับประวัติศูนย์ไมล์แสนเดียวนะครับที่สำคัญเข้าศูนย์มาแล้วนะครับนี่ เข้าศูนย์มาแล้วนะครับเข้าคอนต่อไปที่หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลจอมีให้กล้องถอยมีให้ รถคุ้มๆโคตรสวย โคตรน่าใช้เลยอ่ะดูนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูเหยียบเบรกกดสตาร์ทดูนะครับดูเลขไมล์ไมล์แสนเดียวนะครับรถไมล์ไม่เยอะเลยนะครับไมล์อ่าเรียกว่ากลางๆนะรถสภาพดีมากและดูนะครับจอ touch screen กล้องถอยกล้องหลังมีให้ มีให้นะครับใครเห็นแล้วรีบเลยอย่าช้าเด็ดขาดรีบทักรีบโทรนะครับผมบอกเลยไม่งั้นจะเสียใจนะครับตัว mid ตัว high เรามีครบหมดเรื่อง Vios นะครับหกสิบกว่าคันนะครับซื้อสดได้จะไฟแนนซ์ได้นะครับผมนี่แอร์ดิจิตอล รถสภาพสวยๆแอลโต้กดได้เลยแบบนี้รถสวยเดิมน่าใช้ หน้าจอ touch screen แบบนี้ ยู เอส บี บลูทูธต่อได้ครบหมดเลยนะครับ ฟังพงฟังเพลงได้หมดนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับใครหารีบๆเลยรีโมทยังอยู่ครบเลยนะครับสภาพเหมือนป้ายแดงชัดๆเลยนะครับอ่ะคราวนี้ไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะไปดูหน่อยเร็ว อ่ะมาดูห้องเครื่องครับผมบอกเลย รถสวยมากสภาพแบบนี้อย่าพลาดเด็ดขาดใครพลาดคือแย่คือ เห็นคลิปแล้วต้องรีบโทรนะรีบโทรเลยคันนี้ผมบอกเลยต้องรีบนะครับช้าคือไม่ได้นะของมีน้อยนะครับขาดตลาดมากนะครับ แล้วดูห้องเครื่องครับสภาพเดิมมากนะครับเครื่องเดิมๆนะครับแบตเตอรี่ครบไม่ต้องเป็นน้ำสวยเดิมนะครับ หัวนงน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยสภาพสวยคันหน้าเดิมแท้นะครับห้องเครื่องเดิมๆสภาพสวยแจ่มเลยนี่คือสภาพเพิ่งเข้านะครับไม่ทำอะไรเลยนะครับ สติ๊กเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบหนึ่งงานหนึ่ง แอล อยู่ครบหัวนงน็อตเดิมแท้ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไข อ่ะ สรุปสุดท้ายนะ คันนี้ใครสนใจนะครับทักหาโทรหาเป้ได้เลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดมีโปรขับฟรีเก้าสิบวันดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นสวยๆถูกๆแบบนี้ตัวไฮตัวท็อปใครหารีบโทรเลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดแจ้งมาอีกทีนะครับอยากได้รีบทักอยากได้รถรีบโทรนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าผมพารีวิวพาดูแล้วนะครับรถสภาพแรกรับนะครับใครช้าอดนะครับผมบอกเลยช้าอดนะรีบทักรีบโทรเลยนะครับสภาพเดิมสภาพแท้เลยครับรถเดิมๆนะครับรถหน่วยงานนะ ใครหาอยู่นะครับรถสวยแบบนี้ราคาสุดคุ้มโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดอ่ะ ให้ดูจุดหนึ่งครับฝาท้ายเป็นยังไงนะครับท้ายเดิมๆนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมแท้ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีขายเดิมชนสีเดิมแท้โรงงานเลยนะครับเดิมๆสวยนะครับบอกเลยว่าสวยครับสวยมากตัวท็อปคันนี้ ดูครับนี่รถสภาพเพิ่งเข้า นี่คือรถเกรดเกรด เอ นะครับเกรด เอ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับยางไหลอยู่ครบนะครับ สีซิลิโคนก็สวยเดิม สมบูรณ์สวยเดิมสมบูรณ์ใครสนใจรีบทักรีบโทรหาเป้เลยนะครับระนมน้ำเม็ดโอเมตาสวยเทิมสมบูรณ์ใครหาอยู่ รีบทักรีบโทรหาเป้เลยนะครับวันนี้ เป้ก็ต้องขอตัวนะครับเอซิท่านนะลาไปก่อนกับรถ วีออส หนึ่งจุดห้า ตัว E อ่าตัวตัว High ตัวท็อปคันนี้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ